คำนี้เพลงอะไร
คำนี้เพลงอะไร
ง่ายมากคำแรกพูด
พูดไม่ค่อยเก่ง
เออ
อ่าอ่าได้ได้
ได้ได้ได้แต่ไม่ถูก
อ่าไม่ถูก
ขอเพิ่มขอเพิ่มค่ะ
เอาขอเพิ่มเลยนะ โอเค ตรงตรง
พูด
เฮ้ยมันคุ้นมากเลยนะ
พูดตรง
เออเนี่ยเห็นไหมบอกว่ามัน
พูดตรงๆอะไรอ่ะ
ๆพูดตรงๆอะไร
คุ้น
เฮ้ยคุ้น
อ่ะ
มันไม่
มากเลยอ่ะ
คุณมากเลยอ่ะ
ยาก
ยากจังเลยอ่ะ
ใบ้ได้ไหมว่าศิลปินเดี่ยวหรือกลุ่ม
คำต่อไปมีคำใบ้
อ่ะเขาเรามีคำใบ้อ่ะ
งั้นเอาคำต่อไปเลย
อ่ะเราไปคำต่อไปเลยแล้วกัน
อ่ะเข้าเราไปเลย
ว่าเป็นเพลงใหม่ช่วงไม่เกินสองเดือนท่อนนี้คือท่อนก่อนจะฮุก
ด้วย
อ่ะมีอีกสักหนึ่งไหมพี่
เอาอีกสักหนึ่งนะฉัน
อ่ะอีกสัก
แต่เราก็ฟังเพลงเยอะนะ
เราดูไม่เก่งเลยเกมนี้
มีไหมไม่มีเลยอ่ะคำสุดท้ายคือ
อ่ะคำสุดท้ายเลย
ไม่พูดตรงๆว่าฉันไม่
ไม่
เราอยากให้ความหวังเขา พูดกันต่อว่าฉันไม่รู้
ฉันไม่รู้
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 ว้ายตายแล้ว
เขาบอกว่าฉันไม่รู้จริง
โอเค ปกติถ้าเกิดพวกพี่ไม่รู้กันอ่ะ พี่จะถามคนดู
อ่า
ลองถามให้หน่อย
คิดว่าเป็นเพลงอะไรกันครับ อ่ะ
ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะคะ
คอมเมนต์หน่อยนะครับ